ประกาศ ประกาศจาก Area 51 เมื่อคุณซื้อสินค้าครบ 2,500 บาท รับคืน 5,000 บาท และที่สำคัญไม่ต้องแนะนำใครก็ได้ แต่ถ้าหากคุณจะชวนเพื่อนมาซื้อสินค้าเหมือนคุณในราคา 2,500 บาท คุณเองก็จะได้รับ 240 บาทไปอย่างสบายๆ
สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จัก Area 51 กันดีกว่า บริษัท Area 51 คือบริษัทที่ทำธุรกิจขายสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อตอบสนองผู้บริโภคในปัจจุบัน เช่น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เครื่องสำอาง เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และของใช้อื่นๆ และเรายังสามารถสร้างรายได้ให้นักธุรกิจ โดยการปันผลกำไรของบริษัทให้นักธุรกิจทุกยอด 2,500 บาท บริษัทจะปันผลกำไรให้ 5,000 บาทตามคิวการสั่งซื้อสินค้า และทุกครั้งที่เพื่อนของเราซื้อสินค้า 2,500 บาท เราก็จะได้รับ 240 บาท นอกจากนั้นยังมีกองทุนสะสมรายเดือน TZ15 ที่เพิ่มรายได้ประจำให้คุณอีกด้วย ทำให้นักธุรกิจได้รับปันผลตามยอดซื้อจริงไม่อิงลำดับการแนะนำ
ว้าว คนพวกเนี้ยมาเข้าคิวอะไรกัน สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์แอเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักร Area 51 ที่ที่จะสร้างรายได้ให้นักธุรกิจแบบไม่มีขีดจำกัด มาดูกันครับว่าพวกเขาเข้าคิวอะไรกัน Area 51 ปันผลกำไรให้นักธุรกิจตามคิว เมื่อท่านซื้อสินค้าครบ 2,500 บาท หรือเทียบเท่า Area ดอลลาร์ 75 เหรียญ ท่านจะได้รับคิวปันผล 1 คิว โดยจะแบ่งการปันผลออกเป็น 3 ขั้น ขั้นที่ 1 ท่านจะได้รับ 10 Area ดอลลาร์ ขั้นที่ 2 ท่านจะได้รับ 40 Area ดอลลาร์ ขั้นที่ 3 ท่านจะได้รับ 118 Area ดอลลาร์ รวม 168 Area ดอลลาร์ หรือเทียบเท่ากับเงิน 5,000 บาท และนอกจากนั้นยังไม่ต้องรอรับครบ 3 ขั้น ก็สามารถซื้อซ้ำเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ
สนใจเพิ่มเติม คลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยครับ Area 51